ไม่ถ่าย
หนูไปแล้วนะแม่
เอาไป ไปไป ไหมก็ดีกดให้มันจมก่อนแล้วค่อยลากกดให้มันจมปึ๊บ หนูเหยียบเบรกก็ยัง ขาต้องเหยียบเบรกไว้ด้วยนะ
อย่าเล่นบ่อย
เออไม่ใช่ L ก็ดีดิ
เกียร์ดีเกียร์ดี
ฉันเล่นบ่อย
ค่อยๆปล่อยนะ แล้วปล่อยแล้วมันไปเลยเหยียบแค่ตรงนั้นไม่ต้องไปเหยียบคันเร่ง
อือฮะ
เออพวงมาลัยหมุนไป
เฮ้ย
ค่ะพูดดีๆทำดีๆอย่าทำแบบนั้นอย่าพูดแบบนั้น
แม่เธอหวาดเสียว
นะ ถ้าไม่มั่นใจก็เบรกไว้ก่อนเออนั่นแหละค่อยๆไป
เพราะตอนหนูขับรถหนูขับเล่น
ค่อยๆไปไปให้ถึงบ้านอันปัน ค่อยๆไปไปแบบนี้แหละค่อยๆไปแบบนี้แหละไปให้ถึงบ้านอันปัน
แล้วคลองเพียบเลยแม่ แม่แน่ใจนะ
พี่ก็ไปกับโต๊ะมาแล้วนะยังไปรอบเมืองเลยนะ
ไม่ลงคลอง ค่อยๆค่อยๆไป
และโต๊ะคันใหญ่อะโคตรมองไม่เห็นอะ
เห็นไหมรถแม่จะง่ายกว่านะ
อืมรถ